ส่วนเมื่อคืนใครดูบ้างฮะสู้สนุกสุดใจจริงๆนะครับเราเจอกับตุรกีแม้ว่าจะแพ้ไปแต่ก็ชนะใจคนไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับสาวๆของเรานะครับนักตบของเรา
คุณพิชยากกรำครับโมกศรีนะครับ กิติพันธ์เกิดปาคัทยาบำรุงการสู่ออสบายครับ
ชนะไปในเซตแรกนะครับ 25-23 นะครับหลังจากนั้นตุรกีครับ
บอลแรกเราดีครับ
ไว้ลายความเป็นเจ้าภาพแก้เกม
โยกข้ามมาหัวเสาลูกนี้ตีกดลูกนี้แต่ว่า
ทำให้ชนะเรา3เซตรวดนะครับ 25-15 25-18 25-21 นี่ฮะ
เอามีดวงหรือเปล่าครับ นิดเดียวครับ ออกไปครับ
ไทยเองก็ตกรอบ8ทีมถือว่าทำได้เต็มที่แล้วนะครับ หลังจบเกมนะครับโค้ชด่วนห
โอ้โหจบัลูกนี้ครับ
วหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอล
เซราคูเนสครับ
หญิงทีมชาติไทยยอมรับว่าเป็นเกมที่เราเล่นยากมากครับ
นะครับน้อยไปนิดหนึ่งก็เนื่องจากบอลแรกเราไม่เข้า
ในเรื่องของความกดดันจากเสียงเชียร์ของเจ้าภาพ
ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพเรานะ
รวมถึงเสียเปรียบลูกล่างฮะเพราะเขาตัวโตมากสูง
ด้อยลงในเรื่องของการรับแค่นั้นเองนะครับถ้า
ค่ะ
ใหญ่ฮะ
เรามี
ยืนยันทุกคนพยายามอย่างเต็มที่
บอล A ขึ้นมาอีกสัก
ขณะที่นักตบของเราเปิดใจบอกว่าสู้เต็มที่และทุกคนตั้งใจเกินร้อยครับ
หน่อยนึงเนี่ยนะครับผมก็ว่าเกม
ก็วันนี้พวกเราก็สู้กันมาเต็มที่แล้วก็พวกเราคือแบบ ซ้อมกันมาแบบทุกคนตั้งใจมากวันนี้คือแบบวันนี้ทุกคนใส่เต็มร้อยจริงๆคือถึงผลจะแพ้ชนะแต่หนูรู้สึกว่าทุกคนในทีมช่วยกันเล่นได้เต็มที่แล้วค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะคะรอดูความสำเร็จร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนานๆนะคะไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าคุณผู้ชมครับประเด็นดราม่าก็คือเดี๋ยวเราให้ดูภาพนะฮะน่าจะจำกันได้เอบราเคราคุสนะครับเป็นนักตบตัวเก่งของตุรกีคนนี้ฮะ
โหดจริงๆครับวันนี้
ที่ย้อมผมเนี่ยแหละฮะผม
ค่ะ
เขาวากใส่ผู้เล่นของไทยฮะ
ดีครับโอ้แต่เขาบล็อกดีครับ
ที่บริเวณหน้าเน็ตหลังจากที่เจ้าตัวทำแต้มได้
เซราคูเนสกับเอบราคาราคูเนี่ยขึ้น2 คนนะครับ
แฟนวอลเล่ทั้งคนไทยและต่างชาติจำนวนมากไปตำหนิ
สวยทั้งคู่ครับ
เขาไปเขียนใน Instagram ของเธอนะฮะบอกว่าแบบนี้มันเกินไปไหม
คาราคูดโอ้โหนี่ครับ
อื
นู่นนี่นั่นอะไร
โหด
ม
อย่างเงี้ย
จริงๆครับวันนี้ครับ
ดูสะใจไว้เปล่า
ใช่ล่าสุดฮะ
อืม
เธอโพสต์ขอโทษแล้วนะครับบอ
ดีครับ
ค่ะ
กว่าไม่ได้ตั้งใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆก็ต้องทำเพื่ออะไรเพื่อบ้านเมืองของตัวเองอ่ะเพื่อทีมตุรกีนะครับนี่ฮะ
อืม ค่ะ
ก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ฮะคุณผู้ชมครับเราต้องรอลุ้นกันต่อเพราะว่าเราต้องรวมลุ้นว่าชมพู่พรพันธ์ของเราเนี่ย
ได้ครับเซราคูเนสขึ้นมาบอลเร็วแต่ว่าเราดักได้ครับ
จะได้รับรางวัลพิเศษมือเซตอันดับหนึ่งของโลกฮะ ทำคะแนนสูงสุดในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก
ที่7 หยอดแล้วได้ครับคราวนี้หลอกไปบ้างครับ
2022ในการแข่งขันนี้หรือไม่เพราะว่า คะแนนยังไม่ได้มีการอัปเดตนะ
ค่ะ
นี่ฉะนั้นลุ้นกับชมพู่กันต่อนะครับ
พวกเธอทำได้ดีที่สุดจริงๆนะคะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้